สวัสดีค่ะ สังเกตอาการวัวเป็นไข้นะคะ ตอนนี้นะคะน้องเศรษฐี เป็นไข้ เป็นไข้ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละนะคะ บ่กินยา ยืนซึม น้ำมูกไหล น้ำลายไหล ตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละค่ะ จนตอนนี้ขาแข็งแล้วนะคะ ขานี่เกือบเดินบ่ได้แล้วค่ะ พอสังเกตยังไงนะคะ เราต้องรู้จักนิสัยวัวเราก่อนค่ะ ว่าวัวมีนิสัยร่าเริง ร่าเริง กินหญ้าดี บ่ซึม พอเป็นไข้แล้ว พอป่วย พอมีอาการป่วยนิสัยก็จะเปลี่ยนไปค่ะ จะยืนซึม บ่กินหญ้า บ่ร่าเริงค่ะ แบบนี้ปล่อยไว้โดนบ่ได้นะคะ อาการมันสิหนักค่ะ ควรฉีดยาแก้ไข้นะคะ ให้เร็วที่สุดนะคะ มันจะได้หายเร็วค่ะ ถ้าปล่อยไว้นานๆ มันหายช้าค่ะ เดี๋ยวรอหมอมาฉีดยาให้น้องเศรษฐีนะคะ บ่ได้กินยาแต่เมื่อวานนี่ค่ะ มือใหม่หัดเลี้ยงค่ะ ต้องเจอทุกปัญหาค่ะ เราต้องรับมือมันให้ทัน รับให้เร็ว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ขาเขาแข็ง ขาหน้าแข็งเลยนะคะ เส้นยึดแล้ว จะล้ม จะล้มนะคะ บ่มีแรงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พยายามสิกินยานะคะ เพราะว่าบ่ได้กินยาแต่มื้อวานค่ะ บ่มีแรงค่ะ บ่ได้กินยาแต่มื้อวาน อันนี้ก็บ่แม่น บ่ใช่งัวเจ้าของนะคะ เป็นงัวของแม่ย่า ลาวก็บ่กล้า แต่หนูก็บ่กล้าโทรบอกหมอเขามาฉีดยาให้ ต้องปรึกษากันก่อนค่ะ บัดนี้ปรึกษาแล้วเขาบ่ว่าหยังก็ดูอาการไปค่ะ บัดนี้อาการมันทรงบ่คือแล้วอะค่ะ ก็เลยต้องฉีด ที่จริงอะค่ะ ถ้าเห็นซึมๆ ยืนซึม มีอาการผิดปกตินี่ รีบรักษา มันจะเป็นผลดีนะคะ มันจะหายเร็วค่ะ จะหายเร็ว งัวเราก็บ่ป่วยโดนนะคะ ถ้าปล่อยไว้นานๆ งัวเราก็จะ เวลารักษาแล้วมันจะหายช้านะคะ นานหาย บางทีก็บ่หายอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้แล้วต้องบอกหมอมาฉีดยาเลยนะคะ ยาแก้ไข้ ก่อนเขาที่จะเป็นหนักไปกว่านี้นะคะ เดี๋ยวรอหมอมานะคะ เขายอมนอนแล้วนะคะ เอาฟางมาปูให้เขา แล้วก็เอาน้ำมาไว้ให้เขา หลังจากที่เขายืนมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้จนว่าฮอดบ่าย 4 โมง เขายืนนะคะ เขาบ่ยอมนอน ก็เป็นไข้ขาแข็งนะคะ อาการวัวเป็นไข้ขาแข็ง บ่ยอมนอน เวลาเขานอนแล้วเขาจะลุกขึ้นไม่ได้ เขาก็เลยบ่นอนนะคะ ก็เฝ้าสังเกตเขาค่ะ บ่ให้เขานอนผิดท่านะคะ เดี๋ยวลมเข้าท้อง เดี๋ยวเขาจะตาย สังเกตเขา ฉีดยาแล้วก็เริ่มแตะฟางแตะหญ้าได้อยู่ค่ะ อันนี้เป็นมื้อที่สองหลังจากที่เขาป่วยนะคะ หลังจากที่ฉีดยาไปแล้ว อาการน้องเศรษฐีที่ว่าเป็นไข้ อันนี้หลังจากฉีดยาแล้วนะคะ กินยาได้ ฉีดยาไปสองเข็ม ประมาณ 2 ถึง 3 ชั่วโมงค่ะ ให้เขาผูกเขาไว้ในคอก ผูกเขาไว้ในคอกแล้วก็เกี่ยวหญ้าให้เขา เอาฟางให้เขา ประมาณ 3 ชั่วโมงหลังจากฉีดยาค่ะ เขาก็อยากออกคอกค่ะ จะมากินหญ้ากับเพื่อนค่ะ จะมากินหญ้ากับเพื่อน มากินหญ้านำฝูง เขาก็เดินได้ค่ะ ขาก็ไม่ค่อยแข็งแล้วนะคะ หญ้าก็กินได้แล้วค่ะ หลังจากที่ยืนซึมนะคะ ฉีดยาไปสองเข็ม ไม่ซึมแล้วค่ะ ยาเขาดีจริงๆ ค่ะ หลังจากที่ฉีด ก็มีอาการแข็งแรงขึ้น แต่ว่าขายังบ่ทันนั่นมีแรงนะคะ ขายังไม่ทันมีแรงเท่าไหร่ แต่ว่าก็กินหญ้าได้อยู่